ยอดวิชาที่มีมาแต่โบราณ คาถาดีจากอาจารย์ขุนแผน โบราณจารย์หวงแหนมาก พระคาถาธรรมราช พระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง ใช้ได้108ประการ บอกลูกหลานให้รีบจดจำ พระคาถาพระธรรมราช หลวงปู่คง ปรมาจารย์ขุนแผน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะ โรโรโร อะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ พระคาถาพระธรรมราชถือเป็นพระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระคาถาธรรมราชา เป็นพระคาถาที่โบราณจารย์ล้วนเรียนสืบทอดต่อๆมา ตำราพุทธาคมของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามก็มีบันทึกคาถาบทนี้ไว้ แต่พระคาถาบทนี้เป็นที่หวงแหนของโบราณจารย์จึงไม่เป็นที่แพร่หลาย จนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คงมาสื่อกับอาจารย์ชุมชัยคีรีในปีพ.ศ. 2496 ท่านได้ถ่ายทอดพระคาถาพระธรรมราชให้ และด้วยความเมตตาของหลวงปู่คง ท่านเล็งเห็นว่าต่อไปผู้คนจะอยู่กันอย่างลำบากยากแค้น ภัยอันตรายจะมีมากขึ้น มนุษย์จะใจดำขึ้น ผู้คนจะฆ่ากันเหมือนผักเหมือนปลา หลวงปู่คงจึงสั่งให้อาจารย์ชุมเผยแผ่พระคาถาธรรมราชให้กว้างขวางที่สุด 1. ภาวนาชักลูกประคำด้วยพระคาถาธรรมราช108จบ แล้วตั้งไว้หัวนอน จะเกิดนิมิตดี กันผีกันโจร กันไฟ รู้เหตุการณ์ร้ายดีล่วงหน้า โจรผู้ร้ายเข้ามาจะเห็นคนเดินอยู่รอบบ้าน 2. ภาวนาชักลูกประคำ108จบ เวลาตื่นนอนจะเป็นผู้เจริญด้วยลาภ เจริญด้วยยศ ทำมาค้าขึ้น ทำให้กิจการที่กำลังคิดอยู่สำเร็จ ทำให้อายุยืน 3. ภาวนาลูกประคำ108จบ แล้วเอาลูกประคำใส่ลงในน้ำ เอาน้ำล้างหน้า เป็นเมตตามหานิยม ถ้าเอาน้ำนั้นกินทุกวันเป็นคงกระพัน ถ้าเอาน้ำนั้นไปอาบ เป็นการสะเดาะเคราะห์ ทำให้โชคร้ายกลายเป็นดี มีสติปัญญา มีวาสนาเจริญก้าวหน้า 4. ถ้าหากไปนอนในป่าในถ้ำก่อนจะนอนชักลูกประคำ108ด้วยพระคาถาพระธรรมราชแล้วนอนเทวดาจะมาคุ้มครองรักษาหรือมาบอกลาภให้ถ้าหลงทางก็จะพบทางถ้าอดข้าวก็จะพบบ้านคน 5. ชักลูกประคำ108จบแล้วนำลูกประคำติดตัวไปกันเครื่องสัตราวุธกันอุปัตถวเหตุกันสัตว์ร้ายคนร้ายกำบังตาผู้คิดร้ายหรือศัตรูเห็นเราคนเดียวเป็นหลายคน 6. ก่อนออกปราบโจรผู้ร้ายหรือไปรบกับข้าศึกหรือไปสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยให้ตั้งใจภาวนาชักลูกประคำ108จบแล้วเอาลูกประคำสวมคอไป กระสุนและวัตถุระเบิดใดๆไม่ถูกกายเราเลยหรือถ้าหากศัตรูล้อมเราไว้ภาวนาคาถาพระธรรมราชเดินแหวกวงล้อมไปศัตรูทำร้ายไม่ได้เลยถ้าถูกจับก็ให้ภาวนาสะเดาะเครื่องพันธนาการได้ทุกชนิด 7. ถ้าจะให้ลูกหลานหรือบุคคลอื่นเป็นคงกระพันก็ให้ภาวนาชักลูกประคำ108จบแล้วเอาลูกประคำใส่ลงไปในน้ำเสกต่อไปอีกประมาณ108จบเอาน้ำให้กินคงกระพันทุกคนถ้าเอาน้ำอาบให้ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้หมดไปได้เป็นอย่างดีหรืออธิษฐานให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้สุดแล้วแต่จะปรารถนาก่อนจะทำทุกครั้งให้ระลึกถึงคุณพระและหลวงปู่คง มีเรื่องเล่าที่ว่าบุญจากการภาวนาพระคาถาธรรมราชนี้แม้แต่เทวดายังต้องการเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเสียโกราชบุรีศิษย์น้องอาจารย์กฤษณะนับเป็นจอมขมังเวทท่านหนึ่งเพื่อนสนิทถึงกับตั้งฉายาว่าหมอผีแห่งราชบุรีมีอยู่ช่วงหนึ่งเสียโกฟิตจัดสวดพระธรรมราชมากก็รู้สึกว่าการงานทุกอย่างราบรื่นดีแต่อยู่ๆก็เกิดปวดหลังโดยไม่ทราบสาเหตุกินยาแล้ว3 วันก็ยังไม่ดีขึ้นเสียโกจึงว่าไม่น่าจะเป็นการปวดหลังธรรมดาจึงโทรปรึกษากับอาจารย์กฤษณะขอให้อาจารย์ช่วยตรวจให้หน่อยอาจารย์กฤษณะเพ่งจิตไปตรวจดูพบเห็นพระภูมิมายืนอยู่หลังเสียโก และเห็นพระภูมิเอื้อมมือเข้าไปบีบกระดูกสันหลังเสียโก อาจารย์กฤษณะจึงเพ่งจิตถามท่านว่าเรื่องอะไรหรือครับถ้าเขาล่วงเกินอะไรผมจะบอกเขาให้ พระภูมิบอกเปล่ามันไม่ได้ล่วงเกินอะไรแต่มันสวดธรรมราชแล้วมันแผ่เมตตาให้หมดเลยแต่มันไม่แผ่ให้กูอาจารย์กฤษณะจึงบอกท่านว่างั้นท่านปล่อยมันก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้มันแผ่เมตตาให้ท่านด้วย พระภูมิจึงยอมปล่อยแล้วถอยหายไป อาจารย์กฤษณะจึงเล่าให้เสียโกฟังพร้อมกับสั่งให้แผ่ให้พระภูมิที่บ้านด้วยจึงนับเป็นความรู้ใหม่แม้พระภูมิเทวายังอยากได้บุญจากการสวดพระคาถาพระธรรมราชบทนี้ ตามประวัติหลวงปู่คงวัดแค อาจารย์ขุนแผน หลวงปู่คงหรือตาขรัวคงตามประวัติศาสตร์เป็นอาจารย์ขุนแผนอยู่วัดตาลหรือวัดแคเมืองสุพรรณบุรีสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นอาจารย์ของขุนแผนองค์แรก ท่านได้สร้างพระเครื่องทรงขุนแผนเรือนแก้วมอบไว้ให้กับขุนแผนบูชาติดตัว ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2496 ท่านได้เข้ามาประทับทรงข้าราชการผู้หนึ่งที่จังหวัดพัทลุงบอกตำราสร้างพระผงให้กับอาจารย์ชุมชัยคีรีชนิดหนึ่งเรียกว่าพระผงเทพนิมิตขณะที่กำลังทำพิธีพุทธาภิเษกพระผงเทพนิมิตอยู่นั้นท่านได้มาเข้าประทับทรงช่วยปลุกเสกอีกตลอดไตรมาส3 เดือนยิ่งกว่านั้นท่านได้ขอร้องให้อาจารย์ชุมชัยคีรีช่วยเอากระดูกของท่านและพระยอดขุนพลพระผงขุนแผนขึ้นจากใต้ฐานของเจดีย์ที่ท่านได้บรรจุเอาไว้ที่วัดตาลแต่ครั้งโบราณ อาจารย์ชุมจึงได้ขออนุญาตทำการขุดขึ้นมาตามคำสั่งของท่านจากกรมศิลปากรและขออนุญาตจากวิญญาณท่านสร้างเป็นรูปของท่านแล้วเอากระดูกที่ขุดขึ้นมาได้ดังกล่าวบรรจุไว้ในองค์พระเพื่อให้คณะศิษย์ได้มีไหว้กราบไหว้สักการะบูชา คณะศิษย์ที่ทราบเกียรติคุณได้ขอร้องให้อาจารย์ชุมชัยคีรีสร้างขึ้นเป็นอีกครั้งที่สองอาจารย์ได้พิจารณาเห็นสมควรว่าหากสร้างขึ้นอีกจะมีโอกาสนำเงินรายได้ไปสร้างพระอุโบสถวัดบ้านสวนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ท่านพร้อมทั้งได้ทำแจกทหารตำรวจที่ทำหน้าที่ป้องกันประเทศชาติไว้เป็นเครื่องรางป้องกันตัวในคราวเดียวกัน